จากสถานการณ์ปัจจุบันในเขตพื้นที่ที่มีระดับปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 เกินมาตรฐาน โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเวียงเทิง ส่งความห่วงใยให้เฝ้าระวังจากการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันฝุ่นละออง ดูแลป้องกันตนเอง ใส่ใจคนในครอบครัวให้พ้นจากวิกฤตนี้ โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเวียงเทิง ขอความร่วมมือและส่งความรักความห่วงใย ประชาสัมพันธ์ ไปยังบุตรหลานและผู้ปกครองทุกท่านให้มีการปฏิบัติดังนี้ ร่วมมือกันฉีดหรือพ่นน้ำต้นไม้ ล้างถนนหน้าบ้านเพื่อเพิ่มความชื้นของอากาศ ช่วยลดการกระจายของฝุ่นละอองและลดความรุนแรงของสถานการณ์ งดการเผาวัสดุในที่โล่งแจ้ง งดกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้ง หลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน หากมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากาก N95 หากพบอาการผิดปกติ เช่น แสบตา ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน เจ็บจมูก อึดอัด แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ระคายเคืองผิวหนัง ควรหมั่นสังเกตอาการ หากอาการยังไม่ทุเลาลง ควรรีบพบแพทย์ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลเวียงเทิง มีความรักและห่วงใย บุตรหลานของท่านที่กำลังศึกษาเล่าเรียน ตลอดจนถึงผู้ปกครองทุกๆท่านที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลเวียงเทิง ถ้าหากเรามองด้วยตาเปล่า เราจะไม่สามารถแยกระหว่างหมอกและหมอกควันได้ โดยหมอกคือไอน้ำที่กระทบความเย็นแล้วกลั่นตัวเป็นละอองน้ำเล็กๆ ส่วนหมอกควันคือมลพิษทางอากาศซึ่งเกิดขึ้น ฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้คือ PM 2.5 กลุ่มเสี่ยงต่อหมอกควันได้แก่ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ และหญิงตั้งครรภ์ ความอันตรายของหมอกควันขึ้นอยู่กับประเภทของหมอกควัน ความเข้มข้น ระยะเวลาที่สัมผัส และสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล โดยเฉพาะการมีโรคประจำตัว PM 2.5 สามารถเข้าสู่ร่างกายทางเดินหายใจ เข้าสู่หลอดลมและปอด เข้าสู่กระแสเลือด ทำให้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดในสมอง โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจขาดเลือด มะเร็งปอด โรคติดเชื้อฉับพลันทางเดินหายใจส่วนกลาง การป้องกันอันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านให้สวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ คือ หน้ากากอนามัย N95 งดการออกกำลังกาย หรือทำงานหนักกลางแจ้ง ไม่สูบบุหรี่ กลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงการสูดฝุ่นละอองขนาดเล็ก ลดการเผา ลดการใช้รถยนต์ การทำงานบ้านเพื่อเป็นการลดความเข้มข้นของฝุ่น ควรที่จะใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ แทนการใช้ไม้กวาดที่จะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ตรวจสอบและบำรุงอุปกรณ์เครื่องยนต์ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์